ทำไมฉันเพิ่งรู้ว่าที่พักที่ดูดาวได้อยู่ใกล้แค่วังน้ำเขียวเอง ที่พัก pet friendly บรรยากาศสุดชิลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ วันนี้พามาพักกันที่อุ่นฟ้าอิงดาวแกลมปิ้งวังน้ำเขียวจ้า ที่นี่เป็น1 ใน 5 ของที่พักทั้งหมดในอำเภอวังน้ำเขียวที่ได้รับมาตรฐานโฮมลอดจากกรมการท่องเที่ยว วันนี้ฉันพักเป็นบ้านนอร์ดิกนะจ๊ะพักได้ 6 ท่านอยู่ที่ราคา 2490 ไปไปไปไม่รอช้าไปดูด้านในกันเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกมี 2 ชั้นพร้อมห้องน้ำในตัวสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งแอร์ทีวีตู้เย็น ห้องน้ำกำลังดีขนาดไม่เล็กไปที่สำคัญสะอาดด้วย ด้านบนชั้น 2 ขึ้นบันไดไปก็จะเป็นที่นอนอีก 2 เตียงสามารถนอนได้ 4 คน คือเขาทำทรงบ้านออกมาได้กำลังดีทั้งหลังแน่นอนได้ 6 คนแต่ไม่อึดอัดเลย บรรยากาศที่พักคือดีเหมือนได้มาพักผ่อนแบบธรรมชาติจริงๆ หลังนี้บ้านมินิมอลพักได้ 4-5 ท่านโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนมีนาถึงกันยายนมา 2 ท่านลดเหลือ 790 ยังมีบ้าน A-frame อีกซึ่งหลังใหญ่พักได้ถึง 8 ท่านเลยจ้า ฉันชอบตรงที่บ้านทุกหลังเขาจะมีโต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้ปาร์ตี้นั่งชิลกับเพื่อนหรือใครอยากได้ feel ส่วนตัวกว่านี้แนะนำบ้านริมน้ำพักได้ 4 คน ห้องน้ำที่นี่เขามี 3 โซนด้วยนะจ๊ะ หรือใครจะเอาเต็นท์มากางเองก็ได้ พอตกเย็นเต็มตัวทำกิจกรรมรอบกองไฟเลยจ้า แล้วที่พักคืออยู่ใกล้ที่เที่ยวเยอะแยะเลยอย่างเช่นงานเบญจมาศอะแกห่างแค่ 15 นาทีเองไปเที่ยวกันได้ ตอนกลางวันจะแอบร้อนหน่อยแต่พอค่ำเท่านั้นแหละ feel good สุดๆ บรรยากาศปาร์ตี้ย่างหมูเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับเพื่อนๆแก feel ได้มาก คือไม่ได้มาพักผ่อนชิลๆแบบนี้นานและรู้สึกใจฟู ที่นี่เขากิจกรรมเยอะนะยังมีให้ดูดาว ซึ่งเป็นจุดดูดาวที่แรกของอำเภอวังน้ำเขียวด้วย วันที่ฉันไปก็คือเห็นค่อนข้างชัดเลยนะ แต่มีชัดกว่านี้อีกเดี๋ยวแปะรูปเอาไว้ให้ คืนนี้ขอลากันไปด้วยกิจกรรมดูดาวจ้ะ morning ตอนเช้ากับน้องกระต่ายบรรยากาศดีๆมีแสงแดดอ่อนๆ เช้ามาต้องไปทิ้งขยะกันก่อนจ้ะเพราะเมื่อคืนปาร์ตี้นะที่พักนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกด้วยนะจ๊ะแยกขวดแก้วแยกขวดพลาสติกโอเดียหิวแล้วจ้าเช้านี้ที่พักก็จัดเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ หลักๆเขาจะมีอาหารเช้าให้ประมาณ 2-3 อย่างไข่กระทะข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยใครอยากรับอาหารเช้าเพิ่มบวกเพิ่มได้นะจ๊ะผู้ใหญ่ 100 เด็ก 50 มาครั้งแรกฉันและเพื่อนๆคือประทับใจมากอุ่นฟ้าอิงดาวแกลมปิ้งวังน้ำเขียวมาพักกัน